วันนี้พาไปกินเหลาที่ซัวเถากันนะครับ เป็นร้านซัวเถาบางรักนะครับ ที่อยู่ถนนเลียบเรียบด่วนประชาอุทิศนะครับออเดิร์ฟมาขนมจีบคำโตๆนะครับ อาหารชุดนะครับ นี่ก็ กระเพาะปลาที่กลมกล่อมมากเลยนะครับ ตามด้วย เออกุ้งทอดครีมสลัดข้าวผัดกุ้งเนียนๆเลยนะครับ กินแล้วต้องสั่งเบิ้ลจานที่สอง มาตามด้วยพลาดไม่ได้เลยครับ เป็ดกีตาร์นะครับ โอ้โหห่อโรตีแล้วก็ น้ำซอสชุ่มๆ นี่ขอบอกว่าฟินนะครับผม ตามไปด้วยนะครับอ่าต้มยำปลาคังนะครับ เด็ดอย่าบอกใครเลยนะครับพลาดไม่ได้ต้มยำปลาคังนี่ แล้วก็มาตบของหวานด้วยแปะก๊วยนมสดนะครับ เนียนๆชุ่มชุ่มชื่น สดชื่นกินแล้ว อิ่มสบายท้องสดชื่นเลยนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ ลองมาชิมกันดูนะครับ ซัวเถาบางรักครับ อยู่เรียบด่วน ประชาอุทิศครับ อ่าแล้วมาดูเมนูที่เราสั่งนะครับ เป็นเมนูเซตนะครับ ซึ่งเปลี่ยนสลับอย่างได้นะครับ ก็ลองมา ดูนะครับว่าเลือกชอบแบบไหนก็สลับกันได้นะครับ